ปาฏิหาริย์ที่ เกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งเองไม่ได้เกิดกับคนอื่นครับ ปาฏิหาริย์อะไรที่เกิดกับน้อง เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่นี่ วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยลูกสาวนะครับแสนซับไปแล้วขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะครับแสนซับไปแล้วก็ทำเรื่องขอโล่ไปแล้ว ถ้าได้รับทันจะไปให้ลูกสาวเซ็นวันที่1นี้เนาะลุง รับปากแล้วว่าจะไปบ้านลูกสาวเมื่อครบแสนซับไปนะครับปีนี้ไปทำบุญด้วย ปาฏิหาริย์ ที่เกิดขึ้นกับคนอื่นในการใช้คาถาอุ๋งอิ๋ง ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับ คนรอบตัวน้องอิ๋ง ในการใช้คาถาน้องอิ๋งเนี่ย มันก็ เยอะแยะที่เห็นอยู่มากมายเลย แล้วปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับน้องเองมีไหม มีนะครับมี น้องเคยใช้คาถาของตัวเองเพื่อให้เกิดปาฏิหาริย์กับตัวเอง หลายครั้งอยู่ แต่ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นปาฏิหาริย์ที่ใหญ่มากแต่น้องไม่ได้ใช้คาถานะแต่เป็นปาฏิหาริย์ที่ เบื้องบนจัดสรรก็ว่าได้ ทำให้ น้องได้รับสิ่งนี้นะ ก่อนที่จะเล่าเรื่องนี้ขอเล่าปาฏิหาริย์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับหลายๆคน นะเกิดขึ้นกับน้อง เล็กๆให้ฟังก่อน ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับใครหลายๆคนที่สัมผัสได้ ปาฏิหาริย์ ที่เจอเราเห็นนะครับคือ ใช้คาถาน้องและขายที่ได้อันนี้เราเห็นเยอะมากเห็นจนชินตาเลยก็ว่าได้ บ่อยจน นับครั้งไม่ได้แล้วอ่ะเขาเรียกนับไม่ถ้วนนะมีหลายคน ปาฏิหาริย์ที่สองที่เกิดขึ้นกับเหล่าบรรดา FC คือ อาการเจ็บป่วย ดีขึ้น เมื่อ ขอพลังอธิษฐานจิตถึง น้อง หลายคน ดีขึ้นจากเดินไม่ได้กลายมาเดินได้จากนอนอยู่ใน ICU ออกจาก ICU แล้วก็ออกมาหาน้องอันนี้ก็เยอะ เยอะ หลายคนหลายเคสที่ ดีขึ้นแล้วออกมาหาน้องครับ ปาฏิหาริย์อีกเรื่องอะเรื่องที่ดินเรื่อง อาการเจ็บป่วยเนาะที่เจอนะ เรื่องการ สอบแล้ว สอบเข้าทำงานที่โน่นที่นี่ได้ อันนี้ก็และปาฏิหาริย์อันนี้ก็มีนะครับ หลายๆคนก็ ออกมาขอบคุณบางคนลูกไปสอบแต่แม่ขอ เป็นแบบนี้ก็มีนะครับเป็นแบบนี้ก็มี บางคนเจ้าตัวขอเอง ก็มี แล้วก็ได้สมหวังนะได้สมหวังตามที่ตัวเองขอ เขาเรียกปาฏิหาริย์นะมันแปลกตรงที่ว่าเฮ้ยน้องไม่ใช่พระนะ น้องอิงไม่ใช่พระ น้องอิงไม่ใช่เจ้าแม่ ตั้ง เขาเรียกอะไรศาลตั้ง อะไรต่ออะไรนะ ตั้งสำนักเนี่ย แต่น้องเป็นนักร้องหมอลำที่ร้องอยู่บนเวทีใช้ชีวิตธรรมดา ยังกินยังพูดยังคุยพื้นฐานเหมือนเดิมหมดเลยไม่ได้แปลกแตกต่างไปเลยแต่ทำไม ถึงสร้างปาฏิหาริย์ต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้นะครับ ปาฏิหาริย์ต่อไปที่เห็นชัดๆก็คือ หลายคน นะ ได้โชคได้ลาภจาก ตัวเลขที่ใกล้เคียงกับน้อง เป็นอะไรที่แปลก ที่เหล่าบรรดา FC หลายคนนะครับได้เลขนี้ ในงวดที่แล้วนี่ไม่ได้กันบางคนได้ก็มีที่ไม่ได้ก็เยอะอะไรเงี้ยครับมันเป็นบุญมันเป็นโชคชะตาไม่ใช่น้องบอกว่าจะ ปัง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 ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้ก็มี มันเป็นเรื่อง ธรรมดาที่บุญภาวาสนาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ลุงบอกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมันเป็นปาฏิหาริย์ที่ เกิดขึ้นจริง ในโลกยุคปัจจุบันโลกดิจิตอลนี่แหละแต่มีปาฏิหาริย์เหล่านี้เกิดขึ้น กับหลายๆคนโดยมีตัวบุคคลต่างๆมายืนยันให้ชัดเจน นะครับว่า เกิดสิ่งเหล่านี้จริงๆนะไม่ได้โม้ไม่ได้แซงทำไม่ได้แกล้งแต่มันเป็นเองจริงๆเขาเรียกปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจาก น้องอิง นึกถึงน้องอิงใช้คาถาน้องอุ้งอิงนะครับ ปาฏิหาริย์ถัดไปที่เกิดขึ้นแล้วน้องอันนี้น้องใช้ด้วยตัวน้องเองนะ หลายๆครั้งอย่างเช่น โอมเพียงโอมเพียงอย่าให้ฝนตก ฝนก็ไม่ตกก็มีนะครับมีถ้าไม่ใช่ อะไรร้ายแรงมากอะฝนจะแหวกเลยเนี่ยอันนี้เฮียหน่อยพูดได้หลายรอบแล้วว่า เป็นอะไรที่แปลกมากเลยว่า รอบข้างฝนตกหมดเลยแต่ตรงเวทีหมอลำไม่มีฝน ปาฏิหาริย์นั้นเนี่ยน้องอิงใช้หลายๆครั้งใช้ด้วยตัวเอง ฝนก็ไม่ได้ตกลงมา เยอะ มากมายหรือไม่ได้ตกเลยตกแป๊บเดียวก็ไปอะไรเนี่ยอันนี้คือที่เจอกันนะครับ อีกอันนึงที่น้องใช้ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น กับน้อง คือน้องอยากให้วง เขาเรียกอะไรนะ จัดคิว นะให้น้อง ได้ลำเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วน้องโอ้มุยเพียงขอให้มีลำเรื่องนี้น้องจะได้ขึ้นลำด้วย ก็ใช้ก็จริงคิวเปลี่ยนหรือใครดูคลิปแล้วเปลี่ยนคิวงานไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือน้องได้อย่างนั้นจริงแล้วก็ที่น้องท่องคาถาแล้วก็ได้ผลคือไปญี่ปุ่นเนาะ ไป เขาเรียกตอนนั้นไปอะไรนะทัวร์ญี่ปุ่น แล้วท่องคาถาอิงเพื่อให้ได้มาลายเยอะกับพ่อก็ได้เยอะจริงๆนะเนี่ยปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ทำให้เราเชื่อได้ว่าสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มี แล้วหลายๆคนตอนนี้ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับ เอาธนบัตรบ้างเอาเสื้อบ้างเอาโฉนดบ้างไปให้น้องเซ็น น้องเป็นหมอลำนะหมอลำไม่ใช่หมอดูไม่ใช่หมอพระไม่ใช่เจ้าแม่สำนักโน้นสำนักนี้นะครับยังยืนยันน้องเป็นหมอลำแต่ทำไมเรามีความเชื่อแบบนั้น ไม่ใช่เชื่อคนเดียวเชื่อเป็นร้อยๆคนเลย ใครว่าเชื่อเพราะอะไร คอมเมนต์มาหาลุงด้วย <laughs> และปาฏิหาริย์ใหญ่ล่าสุดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวน้องเอง คือ น้องจัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่วันที่1 มกราคม 68โดยจ้างรถแห่สาวน้อยไปแสดงในวันที่1วันเดียว จัดเสร็จบอกพ่อโจอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วครับ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น คิดว่าวงหรือเบื้องบนจัดสรรว่า คนในวงจะต้องไปแสดงความยินดีกับน้อง ไปขึ้นบ้านใหม่กับน้อง เลยทำให้คิว สาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันที่31หลุด ยากมากนะครับคิววันที่31ธันวา ที่จะหลุดมีแต่คนจะแย่งกันจองกันข้ามปียังไม่ได้เลย วันสิ้นปีหรือวันปีใหม่เนี่ย ยังไม่ได้เลยนะแต่หลุดเอามาอยู่ใน หลุดแล้วว่าโจเอามาให้ลูกสาวคือถ้าให้คนอื่นแย่งกันมุมมับมุมมับแย่งกันแน่นอน แต่มาให้ลูกสาว เอาไปขึ้นบ้านใหม่ แล้วเก็บ ค่าหมอลำไม่เต็ม ส่วน การเก็บค่าใช้จ่ายโอ้ขายบัตรล่วงหน้าได้เยอะแยะปาฏิหาริย์มันอยู่ตรงไหนตรงที่ว่า อะไรมันจะหลุดขนาดนั้นหลุดซ้อนหลุดก็คือ คิวของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลุดอีก บอสโจจ้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอามา ร่วมงาน ในวันที่31แล้วมันหลุดซ้อนหลุดอ่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ต้องมาทำงาน ขึ้นบ้านใหม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยวันที่31มันเหลือเชื่อมาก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 อ่ะมันโคตรเป็นไปได้ยากมากนะครับโอ้เจ้าภาพแบบโอ้โหหลุดยากหลุดยากจริงๆงานแบบนี้แต่นี่แหละครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งบอกแล้ว ปาฏิหาริย์มีจริงสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเสมอแล้วเกิดขึ้นกับตัวน้องเอง หาได้ยาก <laughs> เอาใครสนใจแว่นตานะครับนี่แว่นตา แว่นตาเลนส์กระจกแท้กรอบเป็นโลหะแท้นะครับ โหนิ่มนิ่มนิ่มนะที่ รองตาก็นิ่มนะครับอันละ100เศษๆนะเป็นเลนส์ ป้องกันแสงสีฟ้านะครับ ดูดิ ดูดิ แล้วมันจะขึ้นสีฟ้าๆแบบนี้ แต่ถ้าเลนส์ทั่วไปมันจะใสมองไม่เห็น มองไม่เป็นสีฟ้าแบบนี้เป็นสีฟ้าทั้งนอกข้างในนะครับ 100 กว่าบาทสั่งที่คลิกที่ลิงก์นี่แหละ หรือไม่ก็ใต้นี้มันจะมีลิงก์อยู่นะครับ หรือคลิกที่เครื่องหมายที่มันขึ้นรูปว่าสั่งสินค้าได้ แล้วมันจะลิงก์ไป ใครสั่งไม่ได้ก็แอดไลน์มานะ เดี๋ยวลุงทักกลับไป 100 กว่าบาท คลิปนี้แค่นี้ แล้วเจอคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย